โอ เคผม ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม RAMBO นะครับผมนะ RAMBO FF นั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราห่างหายจากวงการ Free Fire ไปเนี่ยนะครับผมนั้นเราจะดูกันว่าผมไม่ได้เข้าเกมมาประมาณ กี่วันหรือว่ากี่เดือนแล้ว ซึ่งเราจะรู้ได้ที่กดเข้าไปดูเลยนะครับผมนะกดเข้าไปใน Free Fire เลยผมไม่ได้เข้าเลยนะครับไม่ได้เข้าเลยคือผมไม่ได้เล่นเลย Free Fire ตั้งแต่แบบว่า ลงคลิปล่าสุดอะคลิป Free Fire ล่าสุดอะกี่เดือนผมไม่รู้นะครับผมโอ้โหดูเกมดูจากเกมยังไม่ได้อัปเดตอะ คือเกมยังไม่ได้อัปเดตอะคิดเอาแล้วกูโอ้โห มา แล้วจะโอ้โห ไม่ได้เล่นนานเลย ไม่โอ้กี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วเนี่ยมีอะไรเข้าใหม่บ้างวะเนี่ยโอ้เปลี่ยนไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าที่ผม comeback กลับมาเนี่ยฝีมือผมเนี่ยมันจะอยู่แบบในระดับไหนนะครับผมนะ มาขออนุญาต 1-4 เลยแล้วกัน กดเลย มาดิ เดี๋ยวเล่นโชว์ให้ดูเลยว่าแบบ step ผมมันยังอยู่ในหัวใจมันไม่หายไปไหนหรอก step โคตรแบบระดับ god อะ มือสั่น <laughs> เอ็มมือสั่นคิดถึง Free Fire จัดมือสั่น อันนี้พูดจริงๆนะผมไม่ได้เข้าจริงๆไม่ได้ตอแหลด้วย คือใครที่ส่องโปรไฟล์ผมบ่อยๆก็น่าจะรู้ อันนี้ตายแล้วเนี่ย อันนี้ตายแล้วบ้านสามชั้นล่างเนี่ยตายแล้วตายแล้ว อันนี้ตายแล้ว ตายแล้วนะไอตัวนั้นตายแล้วล็อกเลยล็อกเลย ล็อกเป้าหมายด้วยผมให้ตายอ่ะเฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ ขออนุญาตไปเอาไอตัวนั้นก่อนอันดับแรกต้องฆ่าตัวนั้นก่อน โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่า warm ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ได้คนเราอ่ะ ชีวิตคนเรามันโอ้โหมันพลาดแค่ครั้งเดียวมันไม่เป็นไรหรอก ไปเดี๋ยวเราตัดไปดูกันที่ในเกมกันเลยนะครับผมนะเกมที่สองผมจะเอาที่หนึ่งให้ได้วันนี้ผมบอกเลย เดี๋ยวกูเอาซะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน3ตัวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันหนุ่มไม่เป็นไรลงเลย เนี่ยเราลงเลยลงบ้านนี้เลยลงบ้านนี้เลยเราไม่ต้องกลัว ลงเลยผมลงเลยผมเอาด้วยแล้วผมเอาด้วยเอาเรื่องด้วยผมอะ ปัง ดาวดิ ดาวดิ ดาวสองดิเฮ้ยมาว่ะ โอ้ยเฮ้ยดาวสามมาดิเยี่ยสเต็ปล่างหัวยังอยู่ ครับ รอก่อนนะครับรอก่อนอีกตัวหนึ่งน่าอยู่แถวนี้ครับ จับ แป๊บเดียวดาวสาม เฮียสเต็ปยังอยู่นะเนี่ยได้อยู่นะเนี่ย เฮ้ยทำไปเล่นไป ได้อยู่นะเนี่ย ได้อยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไปเนี่ย
Double kill.
นั่น
Triple kill.
บอกแล้ว ไอ้โบโบทำไปเล่นไปนะโบโบยังได้อยู่นะเนี่ยโบ มาอีกตัวละ ใต้บ้าน อะไรหนุ่ม โอ้โหเต็มหัวโอ้ โอ้เต็มหัว เฮีย เกินไป นายจะยิงแบบนี้ไม่ได้นาย เฮ้ยนายจะทำแบบนี้ไม่ได้นะนายนายจะโหดเกินไปแล้วนายเอ้ย โอ้นาย นายทำแบบนี้ไม่ได้นายเอ้ยนายโอ้นาย มาอีกแล้ว
Nope.
อุ้ยชิบหายละ ชิบหายละ มีคนมา โอ้โหแตกมาเด็ ครับ ครับ ครับเฮ้ย เฮ้ย อุ้ยเกินไป อุ้ย
Unstoppable.
ยังก๊อตเหมือนเดิมไอ้เหี้ย เฮ้ยผมยังก๊อตนะเนี่ยก๊อตจักรพันธ์น่ะก๊อตสับปะรดอะกัดกัดกัดอะ ฮะอะไรอะ อะไร เฮ้ยมีคนอยู่หน้าผมขออนุญาตเลย เฮ้ยขออนุญาตเลยลูกซองเม็ดเดียว ขออนุญาตเลยนะ เป้ง เป้ง ขออนุญาตเลยทั้งเนี้ย ขออนุญาตเลย ครับ ครับครับ เป้งโอ้โห สเต็ปยังอยู่เหมือนเดิม เฮ้ย นาย มันคือกล่องอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวมันคือกล่องอะไรอ่ะ มันคือกล่องอะไรอ่ะ หัวแตก ทำเลย โอ้โห
Killing spree.
เฮ้ยนาย นายยังคมอยู่นะเนี่ย ถ้าแบบนี้มันไม่ได้นะเนี่ยมันไม่มีใครไหวนะเนี่ยถ้าแบบเนี้ย ไม่มีใครไหวเนี่ยนาย ถ้านายยังเอาอยู่จะยิงอยู่แบบเนี้ยมันไม่มีใครไหวเนี่ย แต่สำหรับผมมันเป็นลูกซองควงว่ะ โอ้ย โอ้ fuck
Killing spree.
โอ้ fucking gosh โอ้ fuck มันไม่มีใครไหวแล้วนะอะไรเงี้ย โอ้ Oh my fucking gosh headshot
Killing spree.
โอ้โหเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมเป๊ะยังก๊อตเหมือนเดิมเป๊ะ อ้าวไอตัวนี้เฮ้ยอยู่ในโดนใช่ไหมไอ้หนุ่มเฮ้ยพี่มาหาเราแล้วรอเลยไอ้หนุ่มเอ้ยจะตายเองขาดแล้วเหรอวะพี่ว่านะหัวแตก หัวแตก โอ้โห headshot อุ้ยไอตีนี้น่าจะตึงว่ะ M ฟางเนี่ยน่าจะตึงน่าจะตึงตีนี้น่าจะตึง มีขับรถมาซ้ายมือ เฉย ไม่ล็อกเป้าด้วย ชิบหายแล้วกู ใครยิงวะตะแก ที่ใครยิงวะ โอ้ยกูเห็นมึงละแค่นั้นแหละ อย่าโผล่จุดที่พี่เห็นนะน้องหัวแตกนะนั่นไง ไอ้หนุ่มเอ็งวิ่งมาแบบนี้เอ็งก็หัวแตกดิหนุ่มโอ้ เนี่ย headshot เนี่ย โอ้ วิ่งมานี้ก็เดสมอลเล่ดิหนุ่มเอ้ย เรียกไอ้ดอกต่อหน้าเนี่ยเทพเจ้าเนี่ยมันกล้าขนาดนั้นเลยเหรอวะ เริ่มไม่โอเคอันนี้ผมไม่โอเคจริงๆหลังยิงด้วย อุ้ยเกือบตายสัตว์เอ้ยถ้ามันยิงหัวผมตายเลยนั่นน่ะ ผมไม่โอเค ข้างหน้าผมมีตัวหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย ชิบหายแล้วข้างล่างก็มีเฮ้ย ชิบหายแล้วกู โอ้ โอ้ กู แม่งเอ้ย
ปัง
ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกู
Killing spree.
ชิบหายแล้วกู อันนี้หัวแตก หัวแตกแน่
ปัง
บอกแล้ว ตายแล้วเหรอวะ เชี่ย
Killing spree.
มาได้น้อง น้องอย่าห้าวพี่โอเคปะ โอ้ย เกือบไปแล้วมึง ปัง โอ้ โอ้ฟาดหัวแตก โอ้
Killing spree.
โอ้โอ้ my fucking gosh โอ้ man โอ้ headshot โอ้ มันขับรถหลังมันขับรถมาหลังโอ้ ขับรถมา ไปเร็ว ในบ้านมีหรือเปล่า ในบ้านมี อยู่ไหนวะ เป้งเป้ง headshot เป้งโอ้ ตาย เหลือ16 คนแล้ว16 kill ครับจังหวะนี้ไม่เล่นมาประมาณ1 เดือนฝีมือแบบ step ยังอยู่ในหัวใจอยู่เหมือนเดิม เชียนี่ ไปพี่แล้วน้อง ไปแล้ว ไหวแล้วน้องหนุ่มไหวเปล่า อุ้ย อุ้ย โอ้ตายโอ้ ย ถ้าเป็นซองควงนะ ถ้ามันเป็นซองควงให้ผมเมื่อกี้นะถ้าไม่ใช่ซองชาร์จนะ กูจะโดดผิวแบบงูแบบเลื้อยแบบปุ๊บปั๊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 บตั้งหัวไปไปโดดยิงปังปังถ้าเป็นลูกซองควงนะเมื่อกี้นะบอกเลย ไม่ได้แดกผมหรอกจริงๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าไม่เป็นไรถือว่าเราไม่ได้เล่นนานเราจะผิดพลาดแบบพันครั้งแสนครั้งล้านครั้ง ถ้าเรายังไม่ตายไปจากโลกเนี้ยเราก็ได้เอาใหม่ได้เสมอโอเคแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะผมไม่ได้เล่นอันนี้ผมไม่ได้ตอแหลหรือไม่ได้นี่จริงๆนะผมไม่ได้เข้าเลยผมไม่ได้อัปเดตเกมเลยนะครับผมนะ เล่นบ่อยๆฝึกบ่อยๆก็น่าจะกลับมาแล้วมั้งฝีมือระดับเทพอะไรอย่างเงี้ยน่าจะกลับมามั่งใช่ไหม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมคนดูครับบ๊ายบายนะครับผมนะ จุ๊บ <laughs> ไปแล้วไปแล้วจู้